เธอก็คงไม่หันมองเอ้ยยังไงก็เป็นเธอเพียงเธอคนเดียวที่อยากเจอ
แม่ถามว่าคุยกับใครบอกไปบอกปากบอกบอกบอก ปากปากสั่นแล้วบอกแม่ไปว่าคุยกับเบฟแม่รู้จักเบฟเปล่า เบฟไปเรียนก็เบฟก็สู้ๆนะคะเป็นกำลังใจให้นะคะ อ่ะมีเบฟมีเบฟทำงานไหมมีเบฟทำงานไหมคะ อ่ะเบฟไหนไปทำงานเบฟไปทำงานก็เบฟก็สู้ๆนะคะ มีเบฟไหนนอนไหมคะมีเบฟไหนนอนเบฟไหนนอนก็นอนก็สู้ๆนะคะขอให้นอนอย่างปลอดภัยนะคะ เบฟกับกับ เบฟกับ ฮะ เบฟกับ เบฟกับ แล้วพี่หมีดุเปล่าแล้วดื้อหรือเปล่าล่ะคะถ้าไม่ดื้อพี่หมีก็ไม่ดุ โอ้ย ยังไม่หายคิดถึงเลยไล่แหละ เออเปรี้ยวแอะ เอ้ยทำไมมันเปรี้ยวแอะ มันตกตะกอนเหรอหรือว่าอะไร โอ้โล่งเลย ปี๊ดเลย เปลวเปลวมาก